สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับสอนทุกศุกร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ต่อเนื่องเลยนะครับ ก็เป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับเรื่องของการฝึกเปลี่ยนคีย์หรือว่า transpose นะครับ วันนี้ก็จะมาฝึกเปลี่ยนคีย์ในรูปแบบของการเล่นคอร์ดเมโลดี้นะครับ ก็คือเป็นการเล่นรูปคอร์ดไปพร้อมๆกับเมโลดี้เลยนะครับ ผมก็ยกมาสักหนึ่ง lick แล้วกันนะครับ เป็น lick ที่อยู่ในคีย์ C ก่อน แล้วก็หมุนไปคีย์ E flat ไป G flat ไป A แล้วก็กลับมา C นะครับ โอเค lick ที่ว่าเป็นแบบนี้ครับ two five one นะครับนะครับสำหรับคอร์ดที่สองนะครับ D minor เมโลดี้ตกตัว F นะครับ แล้วก็ไปตัว G แล้วก็ไปตัว A ที่สายหนึ่งนะครับ กดไว้อยู่แล้ว แล้วก็ไปตัว C ครับ รวมกันเป็น ไปคอร์ด จี เซเว่น พอดีครับ ฟอร์มนี้ครับ ฟอร์มสายที่สี่นะครับ ตัว G ตัว D ตัว F แล้วก็ตัว B ครับ ตัวนี้ก็เป็นเมโลดี้พอดีนะครับ แล้วก็ลดลงมาเป็นตัว A ไปตัว G มาตัว F แล้วก็มาตกคอร์ด C major เซเว่น เมโลดี้อยู่ที่นิ้วก้อยพอดีครับ คอร์ด จี เซเว่น ไหมนะครับ รวมกันนะครับ นะครับ จับเป็นรูปคอร์ดเลยก็ได้นะครับ เสร็จแล้วหมุนไปคีย์ไหนนะครับ ไป E flat ใช่ไหมครับ ก็หนึ่งเสียงครึ่ง หรือว่าเราเรียกว่า minor third นั่นเองนะครับ เปลี่ยนคีย์แบบ minor third ไป E flat แต่ว่าขึ้นด้วยคอร์ดสองก็เป็น F minor นะครับ ฟอร์มเดิมนะครับ เห็นไหมครับ รวมกันใหม่นะครับ คีย์ C E flat ครับ ต่อไปจากคีย์ E flat แล้วเลื่อนไปหนึ่งเสียงครึ่งก็จะได้เป็นคีย์ G flat ใช่ไหมครับ แต่ขึ้นมาเล่นข้างบนครับ เพื่อความหลากหลายในการเล่น แล้วก็ขึ้นที่คอร์ดสองใช่ไหมครับ คอร์ดสอง เรารู้แล้วว่ามันขึ้นด้วยตัวที่สามนะครับ คอร์ดที่สองขึ้นด้วยตัวที่สาม ตัวที่สามในคอร์ดเอ่อ A flat minor เซเว่น นะครับ ก็คือตัวนี้ครับ ก็จะกลายเป็นตัว C flat หรือว่าตัว B นั่นเองนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ หาให้เจอนะครับ ไปคีย์ D flat เออไปคอร์ด D flat เซเว่น นะครับ นะครับ รวมกัน ปล่อยนิ้วก้อยออกครับ ไปตัว E flat ไปตัว D flat ไปตัว C flat แล้วก็มาตัว B flat นะครับ แล้วเราก็ลงฟอร์มนี้ครับ เป็นคอร์ด G major เซเว่น for D นะครับ ฟอร์มนี้ก็ได้ เมโลดี้สูงสุดก็จะอยู่ที่สายสามใช่ไหมครับ เราก็ไม่ดีดเกินสายสามเพราะต้องการให้เมโลดี้เขาชัดใช่ไหมครับ เสร็จแล้วไปคีย์ไหนต่อครับ ไปคีย์ A ใช่ไหมครับ ขึ้นต้นด้วย B minor นะครับ ก็เป็นฟอร์มนี้เหมือนเดิมเลยครับ ฟอร์มสายหก Major เซเว่น ผมจับหลายแบบนะครับ แบบนี้ก็จับได้ แบบนิ้วโป้งก็จับได้นะครับ ก็ฝึกให้หลากหลายเข้าไว้นะครับ เอาตั้งแต่แรกนะครับ D minor นะครับ คีย์ C E flat G flat ครับ คีย์ A กลับไปคีย์ C อ่าก็เคลื่อนที่ในลักษณะของการเป็นวงกลมไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ เป็น circle แล้วก็กลับมาที่คีย์เดิมนะครับ วันนี้เราฝึก lick นี้ วันถัดไปอาจจะฝึก lick ที่เปลี่ยนไปบ้างก็ได้นะครับ เพื่อนๆลองคิด lick ขึ้นมาดูเองก็ได้ หรือว่าจะเอา lick ของใครที่ดังๆมาฝึกก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ก็ครบทั้ง สาม อี พี แล้วนะครับสำหรับการฝึก transpose ที่เปลี่ยนไปเป็น minor third นะครับ หรือว่า หนึ่ง เสียงครึ่ง ยังไงลองเอาไปฝึกดูตั้งแต่ อี พี แรกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฝึกคอร์ด ทู ไฟว์ วัน ฝึก arpeggio แล้วก็สุดท้ายนี้ก็จะเป็นเรื่องของการฝึกที่เป็นลักษณะของคอร์ดเมโลดี้นะครับ ยังไงลองไปฝึกดูนะครับ สวัสดีครับ